สองเรื่องเด่นนะคะ ประเด็นหลักเลยที่จะชี้นำทิศทางทองในช่วงตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี ถ้าหากว่าอังกฤษกับ อี ยู นะคะ สามารถบรรลุข้อตกลงการค้ากันได้ ถ้าเป็นเคสนี้เนี่ยจะเป็นปัจจัยหนุนทอง กลับกัน ถ้าหากว่าอังกฤษกับ อี ยู ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงการค้ากันได้ แน่นอนก็จะเกิด no deal Brexit จะเป็นปัจจัยกดดันทองคำได้นะคะ นี่คือในเคสของ ยู เค กับ อี ยู Trade Deal ค่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามนะคะ อย่างใกล้ชิดก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังรอบใหม่ของสหรัฐ ก็ต้องบอกว่าถ้าผ่านนะคะ ก็หนุนทองคำแต่ถ้าเซอร์ไพรส์ด้วยการไม่ผ่านนะคะ เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้ดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่าในฐานะสกุลเงินปลอดภัย แล้วก็เป็นปัจจัยกดดันทองคำให้ปรับตัวลดลงได้ เพราะฉะนั้นจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ชี้นำทิศทางทองในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ